ยำเละอยู่บ่นี่ ยำเละอยู่ละ เมื่อปั่นเดียวอยู่เฮิรนโตอีทุกคนเพราะว่าอีป้าเพิ่นเอาคู่มาเสิร์ฟคู่นึงไปเมื่อหาให้กินซำนี้ก็พอละ
ผักกับเครื่องโถ้ยละ ของแท้ของแท้ทุกคน
กูมดมันบ่
อืม
ทำไมเด้
ไปถึงแขกเบ
นั่นสิ
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ทุกท่านที่ติดตามนะครับส้มสบายดียามเช้าๆเด้อพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆมื้อนี้กะจะสอนก็ไปได้พาพ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่หากินทั้งเลยเพราะว่าหน้ากะดำแล้วแล้วมื้อวานนี้ทุกคนมื้อนี้ว่าสิมาเอาอันซีนโง่นำเขาเจ้านะเอาพูดนึงแต่แบ่งเดียวกับอีป้าคนละครึ่งเพราะว่างบมีทุกคนนะเอาซ้ำงบพ่อเนาะเอาคนละครึ่งไปก้อนรอบนี้นะได้เงินยังเอาพูดนึงนะทุกคนมาเด้อเรื่องวางกับเอาซีนโง่นำมาสอน ซื้อธงยางมาเซอร์ทุกคนทางหมู่วัดเพิ่นไปโคนเขาเจ้านะเขาเจ้าตกพูดขายแต่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแต่พูดกับท่าที่ตามนะคะส้มไปเบิ่งเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวสอนไปเบิ่งก่อนนี่ เจ้าโคอยู่อันข้างเฮิรนจะสอนนี่เฮิรนจะสอนอยู่ทางพุก นี่เขาเจ้าโคอยู่นี่ทุกคนเลย คือแคมบ้านนี่เลย นั่น กำลังโคอยู่นะ ยังไม่ทันได้เร็ว
ได้ได้นี่ได้
กองขี้เยอะ ทางนี้ก็ซอยท่าทุกคนทางนั้นกำลังเป็นคนม้างออนตะโค้งนะ
แต่หน้าพีเดียวแต่ที่นะ
ทางนี้ก็ซอย ป้าผ่านเกตก็มาบ่อยนะ
ไปเด้จะไปเด้
เอาจะพูด
เอาครึ่งหนึง
เอาก็นึงก็เดียวเฮาเดียวก็พอนะ
เอาเดี๋ยวบ่ท้องเพิ่น
เออ เฮาเดียวก็บ่ท้องเนาะ ค่อยก็เอาเครื่องพูดคือเดียวเลย
บ่พูดดอก
<laughs> เฮาของเฮานะเฮาก็พ่อไอ้ตา เอาผู้เดียวสิไปเอาเถอะ
ตัวควานเนาะ
เงินมีพ่อได้
พอต้องทำเห ต้องทำพยางอยู่หันน่ะ เฮาละปั่นอย่า
กินมีดก่อน เลิกเอาพิษเนี่ย
ปันมีคู
ลืมไหมล่ะว่าเอาหินนั้นมีดมาพร้อมโอ้ย
โอ้ฮิเพชรนะแม่
หินเพชรนะ ตู้หันลืมว่ามาละ
เล็บตัวพอดำก็เลย
เดี๋ยวอันนั้นโง่เฮา
เอาออกมาได้คืนนี่ไหน อย่าลืมคือก่อนนี้
เบิ่ง นี่
เมกเบิ่ง
บริวารจะสอนนะทุกคนนี่
ลุกไม่ได้
มาหมดคู่โต <laughs> อีดอนพาลุมานะอีเกี้ยวก็มา แกมันก็มาว่านี่นั่น มาเผาทุกคนเลยนะนี่ 3-4 โตพอเดี๋ยวมาเผาซีนมาเผาจะสอนนั่งสุรุสุลาบนอนเผาอยู่ อันนี้ก็มา ซอยยังไม่เหลวอยู่เลย
เออ ที่ของแท้
ป้าโต
ง่าย
อันนี้ลุงเพิ่นปั้นโพนมันทุกคน
โอ้นะ มันโพนจำเชื่อแจ้วนะ
ปั้นโพนปั้นเพ
เชื่อแจ้ว
คาดบีได้เลยทุกคน
เวลากินชกเล็ก
ว่าคันมาเพนี่คือว่าคาดบีได้เลยเด้
ก็ได้ป่ะ
เยอะเฮ็ดมาเพ
จะจับมันเลยจะเจอเลยเขาเรียกว่าจับน่าเห็นนะเชื่อ
ตัวเทเลอร์เนี่ยละลุง
ขาดเด้อลื่นเด้อ
ตัวเทเลอร์จะซื้อโง่นะ
ตัวล้านห้า
ล้านห้า
3 ล้านห้า
ล้านห้าไปซื้อคู่มือได้ลุงเอ้ย
เจ้าล้านห้า
3 ล้าน 5เอ๊ะจะพูด
เก้าพูด
เก้าพูด เก้าพูดกับพูดง่ายไอ้นั่น
เออ
จริงด้วยซ้ำห้องแล้ว สาวน้อยโทรมาแล้วนะ ป้า
มาเพิ่ง
น้ำม้อยหน้านี่วิพาทจากรอบไปเนาะ
หน่อไม้ เรียกเป็นต้นหน่อไม้คือเก้าพักเลยมี
ใกล้สิแล้วแล้วทุกคนเลย
แกงหน่อไม้มีพักนี่เบอร์
อีกจักน้อยเขาเจ้าเอ็ดเก้าพูด
หอมๆแน่นี่กิน
ราคาโง่ถือพ่อพังอยู่ทุกคน3
ต้นหน่อไม้คือเก้า
ล้าน 5
แกงอยู่นู้นเลย กินไปเลยเชื่อมันเดียวหน่อยเนี่ยว่าแกงหน่อไม้แซ่บร้อยอยู่
สวัสดีทุกคน
วันนี้สมใจบ่ว่าเลยทุกคน
วันนี้ว่าสิกินซอยจุไว้
ใจเย็นเลยกินเฮ้ย
เอาสิเฮ็ดมาเพเอา
หลาย
มาเพบ่ซอยจุเขากินนั่นไม่ได้
นะ
เขาไม่เคยกินซอยจุ
ปันเอาเดียวเขา
อันนี้ตับหวานมันทุกคน
หา
ตาละปลาเด้อ
ลายกับวิลายแล้วหมดละ
นี่เดี๋ยวมาให้เด้อ
บ้าเป็นซอยตับหวาน
เดี๋ยวเป็นตาม
ตับหวาน
ใช่บ่
แบบหน้ารถ
ปั่นมาปั่นคักเลย
ซอยไปน้ำกินไปน้ำ
เบิกเป็นคืน
สีนก็งามอะไรเนาะ สีนชุดๆร้อนๆเลยทุกคน
กินขายอย่างดี
เจอแล้วนะ
มันใหญ่
น้ามือยังตอกเอาเลย
คนไม่ได้
ชิ้นงามอะไร
แล้วงานละ ปันโฟน
ที่มันเชื่อมันโฟ
ช่วยต้นใหญ่ทำนั้นด้วยบ่
เยอะ
ทางปูนกับผัดเดียวปั้นโพน
ไม่ต้องบอก
ผีไปแล้วเรื่องถึงแล้วนะเจ้าโตมันเจ้านั้นอยู่
เอาสิหาเลือกต้นใหญ่เลย แดดเริ่มขึ้นมาละ
ไปแล้ว
เดี๋ยว ช่วยหนังแห้งมันก่อน ยำลมเบิ่งยำเละอีบ่นี่ ยำเละอยู่ละ
โอ้ยงูน้อย
โอ้บิได้เท่าเนาะ ดีกิน
อะไรลูกลูก
ไม่รู้ลูก น้ำไปเลยเถอะ ยังงำ ทักกระดูกละ หนังมัน กำลังเริ่มจะปั่นพูดทุกคน ปั่นไอ้เก้าพูดนะ แบ่งนะ เริ่มได้หลายละ ใกล้สิเลี้ยวแล้วทุกคนเลย ในกองง่ายเติมไปได้
มือเดียวเนาะ
ปันก็ได้เกียนเมียว
พักก็ยังมีเหลวอยู่เนาะยังเหลือกระดูกมัน เดี๋ยวจังน้อยก็แล้วแล้วทุกคน
ผู้มีมากนะนี่ก็คือดีเอาไปกินมันปล่อยเพียมยาลูกเดียว
คนมาเอากัน คนมาท่าเอาทุกคนเลยเพราะว่าเขาเจ้าเอ็ดเก้าพูดนึงเอ็ดไม่ได้หลาย
กินได้เพิ่ม
พูดละ400,000นะทุกคนถือว่ากองง่ายอยู่ได้ทั้งกระดูกกระเดี่ยวนี่เครื่องท้องที่เหลือมันก็ได้หมดทุกคนนี่ก็เพ เห็นบอก นี่ก็ปันยังไม่ทันได้แล้วอยู่ได้นี่เลย โอ้
บัตรไม่หนังมันไหนใครไหม
หนังแหนงมันก็ได้เนาะ
คือมาลาเซอร์ได้
เอากองนี้ทุกคน
เอ้ยอันเลิกกันคือเดียวคือว่ากองนั่นล่ะ
รอกองในลาย
ชิ้นลายนะบัด นี่ซีนทั้งหมด
หน้าตีนมันกับเจ้าอยู่กูไม่ได้เงินเอา
หานเขว โอ้ย
น่ะไม่น้อยนึงคือ
เดี๋ยวปั่นเดียวเนาะ
เอออันปันทกเขาตั้งเอาวันนี้ตั้งเอา
ปั่นเดียวกับเจ้าแล้วอันนั้นนะ
ลูกกูมักจะละ
กระดูกมันก็ได้ทุกคนเต็มคู่น้อย
อันเดียวนั่นละ
เต็มพอดีเต็มเลยเมื่อปั่นเดียวอยู่เฮิรนโตอีทุกคน
เฮ็ดตอนนะบ่เขา
เพราะว่าอีป้าเพิ่นเอาคู่มาเสิร์นคู่นึงไปเมื่อหาให้กินให้อยู่
ไป
เอาทุกคนตอนนี้ก็เอาซิ้นไปเลยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเมื่อหาให้กินให้อยู่ก่อน เพมันก็ได้สองถุงถุงนึงน่ะโพนถุงนึงน่ะเพทุกคนเลย เพราะว่าอีป้าเพิ่นเอาคู่มาเสิร์นะถุงก็สอนก็เลยเสิร์เพทุกคนเดี๋ยวเมื่อหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก่อนป้ารถเขาเจ้าค่าอยู่ทางเฮาเฮิรนจะสอนเนี่ยทุกคน ซินก็ได้เต็มคู่400,000ถือว่าพ่อเอาอยู่ได้ทุกคนเลย รถเขาเจ้าค่าทุกคน ทางนะโคตรยะเลยได้ เพราะว่าเป็นถืออยู่ เบิ่งทางนะทุกคน ทางเฮาบ้านกับมันเขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่นี่นะ โอ้ โห
เล้งจำโลด
รถค่ะ
รถของข้านะทางเอาเฮิร์นะ
ไปหาความไปดู โอ้เฮาบ้านพวกกับทุกคนทางนะสุดยอดเลยนะ ลมปางงางโอ้รถติดกับดักรถติดกับดักสู้แค่น้อย โอ้โหทางเฮานาเฮิรนจะสอนทุกคน โอ้ ทางแววเฮิรนนี่นะ ยูยู ได้แล้ว เป็นไปปั่นอยู่เพิ่นทุกคน ปั่นอีรอบนึง
โอ้มาเคยก็ไม่ออกเลยนะ
เธอ เคยแม่ซื้อติ
กินแต่มากเลย
มีพักมีฟอกเนี่ย
ใช่จะมานึ่งนะปลา ข้ามันไปเลยเอา
อันนี้ไปนะ
เทาะเทาะเทาะ
ตามมันเจอ
อันนี้400,000นะก็
หลายอยู่เด้
หลายผู้เดียว200,000ไหมล่ะ
เอามาปั่นเดี๋ยวรอบสอง
โอ้เอาก่อนตกอีกนะ
หลายอยู่เด้นั่น
น่ากระตุก
แบ่งอีก
ลามาดูกระตุกนะจอนไอ้จอน
พักสด
น่ะ เอาแล้วบางเจ้าไปหาพักนั้น
พอครับ
โดนโตมัดเจอได้ ไหวเขาชี้ได้
แบ่งแบ่ง
หากระตื่นเดี๋ยวนี้บ่อน
คืนนี้นั่นคือมืดละ มืดละ ตัวกระจักไม้ป้า เฮาได้มาลำไยโอ้กูมีพุงได้แล้วกูยังไม่กินมึงหาแม่นเอาแม่กับอีนูด
เรา
แล้วก็แม่เอาแม่นนะไป กูกระจักไม้จะกินกูยังพุงกว่า
เอ็ดกระโตกแบบนี้เอา
ว่าอันนี้ค่อยคือเอาตอนแรกนะ
ใส่มัน ทางโต้อันเดี๋ยวมุนละ
เดี๋ยว
เอาจูดเลย
จูดเดี๋ยว หน้ากว่าแม่นมาอันนั้นกูจะไปขายเพราะได้ซื้อยาเฮ้ยก็มีแม่นอันมาอัน
มลินไหมป้ามันเก๋มันกินกับลาบแซ่บอะฮะ
กูเว้านั่น ก็ถุงกะ
ตอนนี้ปั่นซีนแล้วนะทุกคนเลย
เรียบร้อยละ เอาไหมป้าเอาตะเลย
เอาชิ้นจากกระดูกปั่นแล้วได้แบบนี้ เหลือไหม
เด้อไหมป้าเอาตะเลย
เลิกไปเชื่อกูไหม
เจ้าเอาตะเลย
ตัวเลิกก็เอา
เอาไหม
เทาะชะโลด
เอาตัวนี้บอกกระดูกหลายมวยตะโล
อ้าว
<laughs> ป้าดูมือเขาบายอะไรนะ
เดี๋ยวกูก็ไม่สบายกูไม่สบายใจ
อันนี้ป้าเพิ่นเอาตัวนี้ทุกคนตัวนั้นของกระสอบตัวเลิกก็หลายทำเดียวล่ะน่ะ
เยอะได้เยอะบ่าย
ถือว่าพ่อกินอยู่เด้ทุกคนเลย
แน่ได้ขอเถอะ
อีป้าเพิ่นสิเอามากินอยู่เฮิรน
ค่อยมือนี้ก็เลี้ยงจะเจ้ามาคุณ
เออ
ป้า
มึงโคชิ้นอันนี้
ก็จะชุบอันนั้นนะ
ตัว นี
เจ้ามาบันนี้
่ ขนาดปั่นเดียวแล้วก็ได้คนละครึ่ง งามอะไรซีนตัวนี้ เอาปั่นเลิกกิน อีป้าเพิ่นเอามือให้กินแต่เฮิรนเพิ่นพุ่นละแบ่งปั่นเดียว ของอีป้ากับเพิ่นเอามือเรียบร้อยแล้วทุกคน ถือว่ายังหลายอยู่เด้ทุกคนไอ้คนละ200,000กะ เดี๋ยวมาเลือกเอ็ดมาเพก่อน เลือกเอาแต่ซีนมันเนาะ ซีนตัวเลือกงามๆแบบนี้นะทุกคนว้าว เอ็ดหลายเถอะบ่ เรื่องท้องมัน เรื่องท้องมันกินแซ่บเอ็ดมาเพ พอป่ะ เฮ้ย
แล้ว
ซอยเอ็นมาพีทุกคน ยังกระดูกกระเดี่ยวมันแบบ
ซีมันนะเอามาเฮยาจะในจะสอบต่อพอเดินปี นั้นนะฮะ
มาซอยวันนี้กะ บอกว่าเพิ่นก็มาซอยทุกคน เฮ็ดมาพีเอาประมาณนี้แหละเครื่องท้องมันเนี่ยแล้วก็ซีนงามๆ ชิ้นสดๆเนี่ยทุกคน ชิ้นก็งามมาลิน เดี๋ยวสอนสีซอยซอยประวัติก่อนทุกคน ซอยสักกระซ้ำนี่บ่ ซอย มา เดี๋ยวอันจะสอนสิมาซอยซอยประวัติก่อนคนซอยซอยเดียวให้มันได้กินไวๆนะ ช่วยกันทำช่วยกันเฮ็ด ค่อยถนัดซอยซีเนี่ยมันปาดมือเจ้าของ วันนี้ได้กินอาหารทุกคนอาหารเกิดแต่เช้าๆ
เช้ามาเช้า8 โมง
เอาโคแต่เช้าๆผู้ได้หากันแล้ว แต่5 โมง6 โมงพุก ถ่ายแล้วก็ ตับหวานมันอันนี้ทุกคนนั่น ตับหวาน อันนี้น่ะจะสอนไปล้างมากินนี่ทุกคนเครื่องท้องมันล้างมันสะอาดนะ เดี๋ยวจะน้อยยังซอยอันนี้นะซอยอันนี้เดียวก่อน ฮุบเนเดอร์จ้าฮุบเนเดอร์ เดี๋ยวมีดมันจะถูกมือ กินมาพีขมอำลำอำลำเลยมันนี่ ของแท้ของแท้มื้อนี้ เครื่องท้องมันคือยากก็ได้จ้ะเฮ้ย 8,000 ลืบอันนี้ 7,000 ตัน มื้อนี้ได้กินอาหารแต่เช้าๆเลยนะ ของแท้ของดีมีน้อยพอ แต่ละเธอได้กินแต่หมูรอบนี้กินซีโง่ทุกคนเลย กินสดๆร้อนๆเลยนะ
ตื่นมาตอน
อันนี้เครื่องท้องมันทุกคน จะเขาเอิญว่าพี่เด้อเอิญว่าพี่เหลอเฮ้ย ฮะ
หุ่งมันนี่นะ
พุ่งมันบ่พุ่งคือเป็นแนวนี้ ได้เสือ
จักเลย
มาพีแต่อันนี้นะเซฟทุกคน แบบมาพีแต่เครื่องท้องมันนะ
มันขนาดมันคือบ่ได้วะ อันนี้นะ
เทหน้าแบบมัน น้อยเดียวเดี๋ยวเขาปาดกินหมดละ หมดตอนนี้ก็พอแล้วทุกคนพออยู่ถ้วยก็หมดแล้วนะ เสียน มาเอาซ้ำนี้ก็พอละ ตก
วิโลเออ โลแล้วป่ะ
โลดเลย
สดต้ม
หลายเติบ มาตรงนี้ ตอนนี้ก็บวาดเพิ่นก็ซอยได้หลายแล้วทุกคนเดี๋ยวสอนสิได้มาลุเพก่อนทุกคนไอ้ โคขี้เพคมๆมันก่อน ขี้เพขี้โพนตักเธอแล้วโพนนะ ตัวนี้บ่เพนะ ฮะ โคหาเดียวนี้เลยบ่ ฮะ
จงให้เธอต้มเนี่ยเราถึงนะ เธอต้มแล้วเธอยำแล้ว
ขาดเพบ่ได้เด้ทุกคนเอ้ย ไปโคให้มันสุกๆ อันนี้โพนมัน โอ้ <laughs> ปนเข้ากัน โคอัน โคจึงน้อยกระปุก โคมันสุกจังน้อย ปูนขึ้นมาแล้วทุกคน หดแล้วเด้อันนี้ คือสิพอแล้วมั้ง หม้อน้อย นี่ บงเอามากะท่าเฮ้มันเย็นนี่นะ พอละ ต้องเยอะดอก พอละ โอ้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 หม้อว่ำค่ะหม้อว่ำ ถ้ามันเย็นจังหน่อยก่อนทุกคน ฮ้อนเอาโทษ มาพีไว้ มาไว้แล้วก็ยังไปหาซอยเกือเป็กโน่
ซื้อลายเสียบหลาย
สมมตินะบ่ ขมอำลำอำลำเนี่ย ปลาเลาะนี่ทั้งปีทั้งโพน ปนกันอายะ ล่นขล่น
อันนี้ตอนยาปะ
ขล่นขล่น มาไว้จักหน่อยก่อน ชิมจะชดกับเอาคีมาทานี่แหละเขา
อืมจากนั้นแซ่บเจ้า
มาไว้เดี๋ยวไปหาซอยบัวพักทุกคน ยังมาซื้อเกลือเป็กโน่เขาไหมนะ โอ้โคเขาไหมนะ ซอยผักต่อ ผักหอมปีนี่ ช่วยลำหลังบ่ ยูมันก็มาเฮมาแล้วทั้งนั้น ชื่อถ้วยเลย ซอยเบอร์พักท่าทุกคนเนี่ยถ้ามัน
เอ็ดเพเด้อ
มาพีไว้ อันพรมังเฮ้ยอยู่ทุกคนอย่าได้เงิน
ลูกเทวดา
อย่าได้เงิน
ลูกเจ้าแหละอันนั้นนะ
มังเฮินเปิงป่างเปิงป่างอยู่
ตัว พักกับเครื่องโถ้ยละ ของแท้ของแท้ทุกคน
ชมนนะเฮ้ย ชมนนั่นบ่ ทำไมดี
เพิ่มให้
แล้ว ป้าแต่แซ่บอะไรเนาะ ของโปรดว่าวาดเลยอันนี้ทุกคนเนี่ย เวลาไปโซนนะคู่ คู่เอา
เฮ็ดมาเพโอ้ยมีพักเจอคักได้ทุกคนเลยมีพักเลิศในกิจกรรมนะ ยอดเลย
ซิมซิมจ้าซิม
ชิมเลย โอ้ระบ้า
เอาขออนุญาตนะผู้เลือกบ่มักกินดิบเนี่ยทุกคนเลย
นะ เอาคำง่ายๆเลย
ของโปรดบ่ว่า
ครับครับ
ไม่ได้กินแต่หึงแล้วเนาะ ตักตักไป ตักโลดจานนะจงห้าวเดี๋ยวห้าสิไปโคเด้อ ไปโคไปได้ พอแล้วจะกินมดบ่เฮ้ยโคมันกินหลายคนได้
เท่าเนาะ
แต่เธอเห็นได้ว่าจะกินมด อันนี้เอาไปโคทุกคน
ร้อนอีอันนี้ก็บักลายนึงนะนี่จะว่าน้อยบ่นี่
โคสมอน้อยนี่เฮ้ย เถาะจะโคมอน้อยเนี่ยค่ะนี่ นี่เอาไปโค
น้ำนมอยู่พี่เมิด
มอกับมอโคเพมอมดพื้นโน่เลย เดี๋ยวไปโคก็มาเนี่ย มาเดี๋ยวมาโคก่อน โคไว้ทุกคน เลยบีกินดิบกับกินซุก เอาทำมันสุกจังน้อย นึ่งปก ปลากดแห้งละป่งก่อนทุกคนเลย ทางบวาดเพิ่นน่ะไปกินก้อนละ ดึงข้าวแห้ง ชุดสวนนางท่าโค ยังไม่สุกอยู่ ป่งได้เลยจ้ะโดนฝืนไปยาวๆ อ๋อบงตัวนี้แหละตักนะ หอมอะไรนะโคเลยสึหอมเลยทุกคน โอ้ยเฮียเสียดาย พอแหละจงเขาอยู่หม้อนี่เนี่ย มันเขาเยอะทุกคน เอาน้ำมันไป จำไปจี ไปเดี๋ยวเอาไปกินก่อนอันนี้ มีทางดิบมีทางสุกทุกคน ผักกับผักแก้มเขาก็มีผักกำพูด้วยผักอีเลิศแล้วก็มะเขือทุกคนเลย
ตัวสุกตัวดิบ
เอามา
ตัวนี้เนี่ยสุก
ตัวนี้ดิบทุกคน
อันนี้ดิบ
ดิบอันนี้นะ
ไปไม่ได้แล้ว
ทุกคน
ขี้งู
มาเด้อมาเพ นี่
แซ่บแซ่บ
สรุปนานแล้วกิน
มะเขือ ผักเลิศ
แบบทุกคน
คุณยายถึงแข็งเป
เรื่องดี
นี่
ย่างขึ้นยางเวิร์ก
กินข้าวแล้วมันสดด้วยทุกคน มาพริกดิบมีเพชรนี่ มีเพชรไปเลย แล้วก็เพชรอยู่
ตัวดิบ จิ้มตัวสุก
หอน ไข่ว่อนจะได้เงินจากไปทางเรือทุกคนเลย
ลูกเอาเงินเลย
<laughs> ตื่นมาขอแต่เงิน
โจ้มันหายแล้ว
ตัวนี้นะดิบทุกคนเลยของบาดของโปรดบาด
เราทำร้ายนะทีนี้แล้วแล้วช่วยเลิงขึ้นแล้ว
อำตะซอนนะ มันสุกนี่ทุกคน
ว่าเราคนลาวอยู่ นอกประเทศนั่นน่ะแก้หายเดียวแล้วบาดนี้หายเสียเท่านั้น ล่าเอาบึงนั่นน่ะ
กลับมาคือ
เอาบักโหร้านก็มี
มันโผล่กันไหมอะ ครับ
เอาเสียเดียว เกิดทอดเครื่องมาดาวอยู่ฟาดหูย
สุดยอด
ว้าถึงคันเลย ไม่รู้ บริษัทอยู่สีเชียวมกมาแล้ว
ครับ
นี่นะบริษัทก็อยู่
ครับ
ทางปูป่ะ
อืมเอาเยอะ
เออ เฮ้ยเข้าละ
ลงไปเด็ด แซ่บป่ะ
แซ่บเลย
ของโปรดไปว่า เพิ่นก้าวเพิ่นน้อยจะซอยจุทุกคน
ว้าวเฮ็ดเฮ็ด
แต่ซอยจุสอนกินน้ำไม่ได้ นี่ได้กินอาหารแต่เช้าๆทุกคน เฮ้ย มาเลย มาคิดมันเผ็ดกันเลย
อย่างของอย่าง โอเคหมดใจแล้ว
68นี่ ไม่เต็มนะ แบบอีเต็มก็อ้อ
นี่มันเก๋ เออนี่อ๋อ
อยู่ไรบ้าง เอาโอเคทุกคนตอนนี้กากินข้าวกินน้ำอิ่มไปที่ร้อยได้อาหารการกินของจะซอยมีก็ถือว่าลาบมาเพโง่แต่จะสอนนะโคประวัติเพิ่นกินดิบทุกคนเลยมื้อนี้ก็สบายไปนึงมือไม่ได้ไปหาอยู่หากินทั้งเลิกก็ได้กินอาหารดีอาหารเกิดแต่เช้าพร้อมทุกคนเลยเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิเอาประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าอ้วนหน้าสอนยังพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินเด้อคลิปนี้เอาซ้ำนี้ไปก่อนทุกคนมื้อนี้สลองหน้าแล้วกินมาเพซีนโง่แบบแซ่บๆเลยนะทุกคนเอาก็เอาเครื่องพูดนะ งบน้อยทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ไปก่อนเนาะทุกคน